สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dean's Talk by KKBS Dean ค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับข่าวสารกิจกรรมต่างๆของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือ เค เค บี เอส ค่ะ พบกับดิฉันค่ะ รองศาสตราจารย์ดรเพ็ญศรีเจริญวานิชคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นประจำทุกเดือนค่ะ พบกันวันนี้ประจำเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะค่ะก็มีข่าวสารมากมายที่จะนำมาให้ท่านได้รับทราบค่ะ รวมทั้งให้ท่านได้มีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะด้วยนะคะ ค่ะสำหรับข่าวแรกค่ะก็เป็นข่าวที่พวกเรานะคะชื่นชมยินดีค่ะกับบัณฑิตของเราที่สำเร็จการศึกษานะคะ ซึ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราก็จะมีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรค่ะ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะในเดือนธันวาคมนะคะสำหรับปีนี้ค่ะก็ได้จัดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรค่ะสองวันค่ะ วันที่ สิบสาม และก็วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะค่ะ ปีนี้ก็มีบัณฑิตนะคะ ทั้งในระดับปริญญาตรี ระดับบัณฑิตศึกษาค่ะ ก็สำเร็จการศึกษาค่ะ แปดพันยี่สิบหก คนนะคะค่ะ ก็เป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ ก็มาร่วมในพิธีนะคะ ซึ่งก็นำความชื่นชมยินดีนะมาสู่พวกเรานะคะ ซึ่งพวกเราเองก็เต็มใจแล้วก็สนับสนุนค่ะ ให้กิจกรรมนี้ค่ะ เพื่อความสุขเฉลิมฉลองความสำเร็จของบัณฑิตของเราด้วยนะคะ ค่ะ ก็ถือเป็นความยินดีค่ะ ไม่เฉพาะคณาจารย์ในคณะนะคะ บุคลากร ศิษย์ปัจจุบัน ศิษย์เก่านะคะ รวมไปถึงผู้ปกครอง รวมไปถึงเครือข่ายก็ได้ร่วมแสดงความยินดี ได้ร่วมเฉลิมฉลองกับความสำเร็จของบัณฑิตของเราค่ะ ในทุกระดับเลยนะคะ ค่ะ สำหรับปีนี้พวกเราก็ได้จัดกิจกรรมค่ะ หลากหลายนะคะ เพื่อที่จะร่วมในการฉลองความสำเร็จของบัณฑิตของเราค่ะ ก็แสดงความชื่นชมยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับท่านที่กำลังศึกษาอยู่ก็รอชื่นชมยินดีในปีต่อๆไปนะคะ ค่ะ ก็ข่าวที่สำคัญอีกข่าวหนึ่งนะคะ ก็เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอส พี อี เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งหลายท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เอส พี อี เอ็กซ์ คืออะไรนะคะ ทำไมมาที่คณะเราหรือเวลาที่ดูในสื่อต่างๆของคณะเราก็จะมีเครื่องหมายหรือว่ามีคำคำว่า เอส พี อี เอ็กซ์ นะคะ ปรากฏอยู่นะคะ ค่ะ ก็ข่าวนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ เอส พี อี เอ็กซ์ ค่ะ เพราะว่าเป็นโอกาสดีค่ะของ เค เค บี เอส ที่ได้ต้อนรับผู้ทรงคุณวุฒินะคะ จากกระทรวงการอุดมศึกษาค่ะ ท่านก็มาเยี่ยมและก็มาร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของผลการดำเนินงานนะคะ ตามเกณฑ์มาตรฐาน เอส พี อี เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ค่ะ ก็มีผู้ทรงคุณวุฒินะคะ สองท่านค่ะ ที่มาเยี่ยมคณะเรานะคะ ประกอบด้วยท่านแรกนะคะ ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์สงวนศิลป์รัตนเลิศค่ะ จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ทันตแพทย์หญิงรัชดาฉายจิตค่ะ จากคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ท่านเป็นคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับสถาบันตามเกณฑ์การบริหารคุณภาพสู่ความเป็นเลิศหรือ เอส พี อี เอ็กซ์ นะคะ ก็มาเยี่ยมที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็คือเป็นการประเมินผลการดำเนินงานค่ะ แล้วก็ เค เค บี เอส ก็ได้รับเลือกนะคะ ให้เป็นส่วนงานที่ได้รับการตรวจเยี่ยมค่ะ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้บริหารของมหาวิทยาลัย แล้วก็ท่านคณะกรรมการทั้งสองท่านนะคะ ที่ได้มาเยี่ยมเรา แล้วก็ได้ให้ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์มากๆค่ะ แล้วก็เราก็มีความภูมิใจนะคะ ในการที่มีส่วนร่วมในกระบวนการนะคะ ในการตรวจประเมินคุณภาพสู่ความเป็นเลิศหรือ เอส พี อี เอ็กซ์ สามร้อย นะคะ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในปีนี้ค่ะ ก็เป็นความสำเร็จของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ เราได้คะแนนการตรวจประเมิน สามร้อยเก้าสิบห้า คะแนนค่ะ ซึ่งเป็นคะแนนที่สูงขึ้นจากปีที่แล้วค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ ต้องขอบคุณบุคลากรของคณะเราทุกท่านเลยที่ได้ร่วมกันทำผลงานนะคะ แล้วก็เป็นส่วนสนับสนุนให้คะแนนการประเมิน เอส พี อี เอ็กซ์ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ขยับขึ้นอย่างมากมายเลยนะคะ นำความภูมิใจและก็ความสุขนะคะ แล้วก็พลังในการทำงานมาสู่พวกเราด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการทั้งสองท่านนะคะ ได้ข้อคิดเห็นที่ดีเพื่อที่คณะเราจะได้นำไปปรับปรุงและก็มาพัฒนาคณะให้มีความเจริญ และก็ให้มีข้อบกพร่องต่างๆ ลดน้อยลงในปีต่อๆไปด้วยค่ะอีกข่าวนึงนะคะ เป็นข่าวที่สำคัญค่ะ ซึ่งเป็นข่าวที่น้องๆ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะ รอคอยในทุกๆปี นั่นคือข่าวของการจัดแคมป์ของคณะเรานะคะ เค เค บี เอส Camp สองพันยี่สิบ ค่ะ จัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะการจัดแคมป์ในครั้งนี้ก็เป็นการเปิดโอกาสนะคะ ให้นักเรียนชั้นม หก ที่สนใจ ที่จะเรียนที่คณะเราค่ะ จะได้เข้ามาเรียนรู้เข้ามาสัมผัสค่ะ ว่าการเรียนในหลักสูตรต่างๆของคณะเรานั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อาจารย์หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ห้องเรียน ของคณะเราเป็นอย่างไร ระบบการจัดการเรียนการสอน เนื้อหาวิชาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นการทดลองเรียนแล้วก็ทดลองปฏิบัติจริงค่ะค่ะ ซึ่งมีทั้งคณาจารย์แล้วก็มีรุ่นพี่นะคะ มีพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็มาร่วมอยู่ในกิจกรรมด้วยค่ะ ก็ทำให้น้องๆได้เรียนรู้ได้เข้าใจนะคะ แล้วก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการสมัครเพื่อที่จะเรียนต่อมหาวิทยาลัย เป็นการสานฝันให้น้องๆมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ สู่รั้วมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสู่รั้ว เค เค บี เอส ของเราด้วยนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ทั้งท่านผู้ปกครอง แล้วก็ตัวน้องๆนักเรียนเองค่ะ ที่สนใจแล้วก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ เค เค บี เอส Camp ค่ะ ทำให้การจัดกิจกรรมแคมป์ของเราหรือการจัดค่ายนะคะ ในการที่จะทดลองเรียนรู้ที่คณะเราก็สำเร็จลงได้ด้วยดีค่ะ ขอบคุณไปยังคณาจารย์และก็คณะกรรมการทุกท่านด้วยนะคะ การจัดแคมป์ปีนี้จัดสองรอบค่ะ อารอบวันที่ สิบสี่ สิบห้า ก็ว่าหนักแล้วนะคะ ยังมีรอบวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นรอบของหลักสูตร ผู้ประกอบการดิจิทัลค่ะ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็ทำให้ทุกสิ่งอย่างก็สำเร็จราบรื่นด้วยดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ในยุคดิจิทัลค่ะ ปัจจุบันนี้ค่ะ ใครๆก็ต้องพูดถึงนะคะ เรื่องราวของดิจิทัลค่ะ ซึ่งพวกเราใน ยุคปัจจุบันนี้ค่ะ ไม่สามารถที่จะหลีกพ้นนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ เค เค บี เอส ค่ะ เราก็เตรียมพร้อมค่ะ สำหรับในเรื่องราวของดิจิทัลค่ะ เราก็ร่วมมือกับ Tech Thailand นะคะ หรือ Thailand e-Business Center ค่ะ จัดโครงการ The Digital Work ค่ะ จัดโครงการเพื่ออะไร ก็จัดโครงการเพื่อเปิดประสบการณ์อาชีพสายดิจิทัลค่ะ ซึ่งเป็นอาชีพที่ น่าจะเป็นโลกปัจจุบันและก็โลกอนาคตด้วยนะคะ ก็มีคนเข้าร่วมงานมากมายเลยทีเดียวนะคะ จัดขึ้นเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ จำนวนผู้เข้าร่วมงานก็ประมาณ สองร้อย ท่านเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งในการจัดครั้งนี้เราก็ร่วมมือกับคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ เราขอใช้อาคารวิทยาวิภาสของคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ เป็นสถานที่จัดงานค่ะ ก็มีนายกสมาคมการค้าดิจิทัลไทยนะคะ คุณณัฐพรวุ่นกลิ่นหอมค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเซียนหรือเป็นกูรูทางด้านดิจิทัลเลยค่ะนะคะ ก็ได้มาร่วมให้ความรู้ และก็ได้เปิดประสบการณ์อาชีพทางด้านดิจิทัลให้พวกเรานะคะ ทั้งคณาจารย์และก็นักศึกษาและก็ผู้สนใจทั่วไปได้รับทราบค่ะ รวมไปถึงเรื่องราวของเทรนด์ดิจิทัลที่มาแรงว่าเป็นเรื่องราวไหนบ้างนะคะ เป็นทักษะอะไรบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นก้าวหนึ่งของ เค เค บี เอส ค่ะ ที่เราจะต้อง นำสมัยทันสมัยนะคะ ไปพร้อมๆกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากการ จัดรถโชว์ในครั้งนี้ค่ะ ทางคณะเองก็ได้ จัด กิจกรรมค่ะที่เสริมเข้าไปในเรื่องของ The Digital Work นะคะ นั่นคือเราเปิดตัวหลักสูตรใหม่นะคะ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาผู้ประกอบการดิจิทัลค่ะ หรือ Digital Entrepreneur นะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรน้องใหม่แกะกล่องเลยทีเดียวนะคะ เป็นหลักสูตรที่มหาวิทยาลัยสนับสนุนให้เป็นหลักสูตรนำร่องของการปรับเปลี่ยนทางด้านการศึกษาหรือ เค เค ยู Education Transformation ค่ะ นี่แหละค่ะ คือโลกยุคของการ Transformation นะคะ การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็มีหลักสูตรใหม่ที่ เค เค บี เอส เป็น เรียกว่าเป็นผู้รับผิดชอบหลักนะคะ แล้วก็ร่วมกับคณะวิชาต่างๆอีก ห้า คณะนะคะ ประกอบไปด้วยคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และก็คณะศึกษาศาสตร์ค่ะ เราร่วมมือกัน หก คณะค่ะ เพื่อที่จะบริหารจัดการหลักสูตรนะคะ จัดการเรียนการสอนหลักสูตรผู้ประกอบการดิจิทัล ซึ่งเป็นหลักสูตรแนวใหม่นะคะ เป็นหลักสูตรที่เรียกว่าเป็น New Paradigm Curriculum ค่ะ เป็นหลักสูตรที่จะไม่สอนเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการ เน้นไปที่เรื่องของการบรรยายในห้องเหมือนเดิมนะคะ มีการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงนะ มีการไปเรียนจาก ข้างนอก จากนอกห้องเรียน มีการเรียนจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ มีการเรียนโดยอยู่ภายใต้การดูแลของคณาจารย์ที่ไม่ใช่สอนนะคะ แต่เป็นทีมโค้ชหรือทีมที่ให้คำปรึกษาแนะนำนะ เพื่อเราจะได้สร้างผู้ที่เรียนในหลักสูตรนี้ค่ะ เป็นผู้ประกอบการดิจิทัลจริงๆ ในโลกยุคอนาคตนะคะ แล้วก็การเรียนการสอนค่ะ ใช้การเรียนแบบ Flip Classroom ค่ะ หรือห้องเรียนกลับด้าน ห้องเรียนกลับหัวนะคะ ห้องเรียนกลับหัวเป็นอย่างไรค่ะ ใครสนใจต้องเข้ามาศึกษามาสมัครนะคะ ตอนนี้กำลังรับสมัครอยู่ด้วยนะคะ ในรอบ Portfolio หรือรอบ ที แคส หนึ่ง นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ เราหมายมั่นปั้นมือนะคะ ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆในโลกยุคของการศึกษายุคใหม่ ซึ่งเป็นยุคดิจิทัลค่ะ ท่านที่สนใจนะคะ ที่อยากจะให้บุตรหลานของท่านเป็นผู้ประกอบการดิจิทัลนะคะ เป็น นักธุรกิจยุคดิจิทัลอย่างแท้จริงค่ะ ก็ติดตามและก็สมัครเข้ามาได้ค่ะนะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้สมัครในปีนี้ค่ะ เพราะว่ายังเรียนอยู่ชั้นม สี่ ม ห้า นะคะ ก็รอติดตามข่าวสารไปเรื่อยๆนะคะ หรือท่านที่ยังไม่ได้สมัครในรอบหนึ่งนะคะ หรือรอบสองนะคะ ก็ยังมีรอบสามให้สมัครนะคะ สำหรับ ที แคส หนึ่ง ที แคส สอง ที่กำลังจะ ที แคส สอง นี่ สมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ ที แคส หนึ่ง นี่กำลังรับสมัครอยู่ ถ้าไม่ทันนะคะ ก็ต้องรอ ที แคส สาม ค่ะ ค่ะ เราก็อยากจะพบ กับผู้ที่มีจิตใจมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการดิจิทัลนะคะ หวังว่าจะได้เจอกันค่ะ ค่ะ ก็เป็นข่าวสารดีๆค่ะ ในยุคดิจิทัลอีกเรื่องหนึ่งของ ชาว เค เค บี เอส เราค่ะ อีกข่าวหนึ่งนะคะก็เป็นข่าวสำคัญค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการจะศึกษาต่อในระดับบัณฑิตศึกษานะคะหรือระดับปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกค่ะตอนนี้ค่ะกำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราค่ะค่ะระหว่างเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะจนกระทั่งถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รับสมัครค่ะนักศึกษาค่ะที่สนใจที่จะเข้าเรียนในหลักสูตรในระดับมหาบัณฑิตและก็ระดับดุษฎีบัณฑิตด้วยนะคะท่านที่สนใจอยากจะเรียนโทเรียนเอกนะคะกำลังเปิดรับสมัครอยู่ก็เข้ามาชมเข้ามาศึกษาข้อมูลได้ค่ะในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะหรือจะมาที่เว็บไซต์ของคณะเราหรือเพจของคณะเราก็ได้นะคะในส่วนของคณะเรานะคะเราก็มีหลักสูตรทั้งโทและเอกค่ะที่เปิดรับสมัครค่ะโหปีนี้นักศึกษาในระดับโทเอกที่เรารับไม่น้อยนะคะทั้งหมดรวมกันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคนค่ะปริญญาเอกยี่สิบคนนะคะปริญญาโทก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าคนค่ะค่ะก็เป็นหลักสูตรที่มีความหลากหลายนะคะเพราะว่ามีสาขาวิชาเอกให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะโดยเฉพาะปริญญาโทนะคะเรามีทั้งหมดแปดวิชาเอกนะคะท่านที่สนใจอยากจะเรียนเช่นการตลาดการเงินค่ะการท่องเที่ยวนะคะการจัดการโลจิสติก นะคะแล้วก็เรื่องของธุรกิจบริการและการจัดงานนะคะหรือธุรกิจสุขภาพปีนี้เราเปิดด้วยค่ะธุรกิจสุขภาพเปิดปีแรกเลยนะคะใครที่สนใจบริหารจัดการธุรกิจสุขภาพต้องสมัครแล้วค่ะนะคะแล้วก็อีกวิชาเอกหนึ่งค่ะซึ่งเป็นวิชาเอกที่สอนเป็นภาษาอังกฤษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะนั่นคือวิชาเอกธุรกิจระหว่างประเทศค่ะท่านที่สนใจนะคะที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีเนี่ยเรามีธุรกิจระหว่างประเทศรองรับนะคะทุกปีก็จะมีนักศึกษาค่ะจากต่างชาตินะคะจากต่างประเทศก็มาเรียนนะคะก็จะได้พบกับเรียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ยังได้เรียนกับเพื่อนชาวต่างชาติด้วยนะคะท่านที่สนใจก็สมัครเข้ามาค่ะมีแปดวิชาเอกค่ะสำหรับปริญญาโทนะคะส่วนปริญญาเอกค่ะเราก็มีหกวิชาเอกนะคะที่เปิดรับอยู่นะคะก็จะมีการตลาดการเงิน การจัดการนะคะโลจิสติกนะคะและก็มี ธุรกิจบริการและการจัดงานนะคะและก็สุดท้ายค่ะมีวิชาเอกทางด้านการบัญชีด้วยนะคะสำหรับ ปริญญาเอกนะคะอ๋อมีอีกหลักสูตรหนึ่งคือหลักสูตรปริญญาโทบัญชีมหาบัณฑิตด้วยค่ะท่านที่สนใจอยากจะเรียนต่อโททางด้านบัญชีค่ะนะคะเราก็รับทุกปีค่ะประมาณยี่สิบคนนะคะก็สมัครเข้ามาได้ค่ะในช่วงนี้นะคะก็มีรายละเอียดนะคะค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าเนื่องจากปริญญาโทเนี่ยอาจจะต้องมีการจัดทำข้อเสนอการวิจัยนะคะปริญญาเอกก็เช่นเดียวกันนะคะก็จะต้องมีการสอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์อะไรต่างๆนะคะก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือเว็บไซต์ของบัณฑิตวิทยาลัยนะคะก็กำลังรับสมัครอยู่ค่ะหรือสามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม นะคะอันนี้ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะอาจจะเห็นที่หน้าจอนะคะก็สามารถ สอบถามมาที่คณะเราด้วยก็ได้นะคะ ที่เพจของคณะเราหรือที่เว็บไซต์ของคณะเราก็มีรายละเอียดนะคะหรือสอบถามมาที่คณะโดยตรงก็ได้ค่ะ อนาคตดีนะคะ เรียนโทเอกอยู่ที่ เค เค บี เอส นะคะ แล้วพบกันนะคะ ค่ะ ปัจจุบันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ Lifelong Learning นะคะ คณะเรา เค เค บี เอส ค่ะ เราก็เป็นคณะที่ให้ความสนใจและก็มุ่งมั่นที่จะทำเรื่องของการศึกษาตลอดชีวิตนะคะ เราจึงเปิดโครงการใหม่ค่ะ เรียกว่า เค เค บี เอส Lifelong Learning หรือ เค เค บี เอส Triple L ค่ะ ค่ะ ตัว L สาม ตัวนะคะ ก็เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจจะเรียนต่อนะคะ แต่ไม่ได้อยากเรียนในระบบ ไม่ได้อยากเรียนแบบต่อเนื่องยาวๆนะคะ ก็สามารถที่จะมาเรียนแล้วก็สะสมหน่วยกิตไว้ได้นะคะ หลายๆปี พร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยเข้ามาเรียนในระบบแล้วก็ค่อยมาเทียบโอนนะคะ เรียกว่าเป็นการเรียนรู้ตลอดทุกช่วงวัยของผู้คนนะคะ เร็วๆนี้เราก็จะเปิดตัวนะคะ เค เค บี เอส Pre-B ค่ะ Pre-B ก็คือ Pre-Bachelor Degree นะคะ ก็คือการเรียนปริญญาตรีล่วงหน้าค่ะ เรามีหลายสาขาวิชาเลยทีเดียวค่ะ ต้องติดตามนะคะ ที่จะให้น้องๆที่เรียนอยู่มัธยมตอนปลายค่ะ อยู่มสี่ มห้า มหก ค่ะ สามารถมาลงทะเบียนเรียนวิชาในหลักสูตรปริญญาตรีของคณะเราล่วงหน้าได้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นเรื่องใหม่นะคะ ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะ อยู่ในช่วงของการเตรียมการนะคะ แล้วก็จะเปิดรับสมัครเร็วๆนี้ค่ะ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ เพราะว่าท่านที่สนใจอยากจะเรียนล่วงหน้านะคะ อยู่มัธยมเรียนอยู่ที่ชั้นมัธยมตอนปลาย อยากจะรู้ว่าเรียนในมหาวิทยาลัยเป็นอย่างไร ต้องติดตามโครงการนี้นะคะ Pre-B ค่ะ Pre-Bachelor Degree ของ เค เค บี เอส ค่ะ ส่วนท่านที่เรียนอยู่ปริญญาตรีนะคะ หรือเรียนปวส นะคะ แต่อยากจะเรียนวิชาของหลักสูตรปริญญาโทล่วงหน้า เราก็มีโครงการหลักสูตร Pre-M นะคะ Pre-M ก็คือ Pre-Master Degree ค่ะ เราก็จะเปิดให้ผู้ที่เรียนปริญญาตรีอยู่ยังไม่จบนะคะ หรือเรียนในระดับปวส อยู่ที่ยังไม่จบ แต่ว่าสามารถมาเรียนวิชาในระดับปริญญาโทล่วงหน้าได้นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะเปิดรับสมัครเร็วๆนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ก็ติดตามรายละเอียดได้นะคะ ซึ่งการเรียนนั้นนะคะ นอกเหนือจากการได้มาสัมผัสล่วงหน้านะว่าเรียนในระดับระดับปริญญาตรีเป็นอย่างไร เรียนระดับปริญญาโทล่วงหน้าเป็นอย่างไรแล้วนะคะ ก็สามารถสะสมหน่วยกิตไว้ได้ เพื่อที่จะถ้าสอบเข้ามาเรียนเป็นนักศึกษาได้ก็เทียบโอนได้นะคะ เก็บไว้ได้หลายปีนะคะ ถ้าปริญญาตรีก็เก็บไว้ได้ สิบสอง ปี ปริญญาโทก็เก็บไว้ได้ หก ปีนะคะ อันนี้ก็เป็นการศึกษาแบบใหม่นะคะ แบบที่เราสามารถจะเรียนได้ทุกช่วงวัยแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเรียนตลอดปีหรือตลอดเวลาหรือมาเรียนตามระยะเวลาเท่านั้นนะคะ สามารถจะสะสมไว้ได้นะคะ ก็ติดตามข่าวสารในเรื่องของ เค เค บี เอส Lifelong Learning ทั้งหลักสูตร Pre-B และก็หลักสูตร Pre-M ได้นะคะ ในเว็บไซต์ของคณะหรือเพจของคณะนะคะ พวกเรายังมีข่าวสารดีๆอีกมากมายที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ก็ติดตามกันนะคะ ถ้ามีข้อคิดเห็นใดๆก็บอกมาได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ ข่าวสารในช่วงเดือนพฤศจิกายน และก็เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ครบถ้วนแล้วนะคะ ค่ะ อาจจะมีข่าวสารบางอย่างที่ไม่ได้เล่าให้ทุกท่านฟังในรายการนะคะ ท่านสามารถชมข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ รวมไปถึงหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์และก็เพจของคณะเรานะคะ ของ เค เค บี เอส ค่ะ ค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามชมรายการของพวกเราตลอดมานะคะ ก็ขอให้ชมติดตามชมตลอดไปนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยังมีรายการ Dean's Talk by เค เค บี เอส Dean นะคะ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ท่านก็มีสุขภาพแข็งแรงดีแล้วนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ก็ติดตามชมรายการของพวกเรานะคะ เป็นแฟนคลับของพวกเราไปเรื่อยๆค่ะ ยินดีต้อนรับทุกข้อความคิดเห็นนะคะ อะไรที่จะทำให้เกิดการปรับปรุงรายการก็แจ้งมาได้เลยค่ะ ทีมงานก็ยินดีต้อนรับทุกข้อคิดเห็นค่ะ อย่าลืมกดไลค์และก็กด See First นะคะ แจ้งเตือนทุกข่าวสารความเคลื่อนไหวของ เค เค บี เอส ได้ที่ facebook dot com slash k k b s k k u ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วยนะคะที่ YouTube ช่อง เค เค บี เอส Channel ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้โชคดีปีใหม่มีความสุขค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ